เรือ Royal Princess นะมากันกี่คน
มากัน8 คน
แปด ดินเนอร์กัน พร้อมกับไปล่องเรือแล้วก็ชมแสงสี ริมน้ำเจ้าพระยา วิจิตรเจ้าพระยาใช่ไหม
ใช่ใช่วิจิตรเจ้าพระยา มีเฉพาะช่วงปีใหม่
ได้ตั๋วแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาที่ท่าเรือนะฮะ
ดินเนอร์
ดินเนอร์คืนนี้นะ
คืนนี้ดูแสงสีไฟกัน
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งค่ะ
มีอะไรกินบ้าง
โอ้โห อะไรนะ
รายการอาหารเยอะมากเลยอ่ะ
รอ ปลาแซลมอนปลาแซลมอนเราจำได้
เฮ้ย
เจ๊ไหมมีซีฟู้ดเจ๊ไหมมีซีฟู้ด
กุ้งใช่ไหม
มีอย่างอื่นด้วย
มีอย่างอื่นด้วย
ต้องกินกุ้งแน่เลย
นี่
เตรียมท้องเต็มที่ล้างท้องมาแล้ว
นี่ ล้างท้องมาเรียบร้อยแล้ว
วันนี้จะเที่ยว
เที่ยว
สนุก
สนุก
สวยงาม
สวยหนา
วันนี้ตื่นเต้นที่สุดเลย โอ้ดีใจได้มาเที่ยว แม่คนเยอะ
<laughs>